โอเค ก็จะเป็นตัว ห้าสิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะถ้าใครนึกไม่ออกว่า ห้าสิบเจ็ด นิ้ว ยังไงดีดู สามสิบสอง บนโต๊ะตัวเองครับผม จินตนาการว่าใครที่ใช้ สามสิบสอง บนโต๊ะต่อกัน สอง ตัว แล้วเป็นจอโค้ง ตัวนี้เป็นจอ curve นะ แล้วก็มีระบบ พี บี พี พี ไอ พี ก็คือแบ่งครึ่งหน้าจอนะครับ มี เค วี เอ็ม มีอะไรให้ด้วยนะครับ ใครที่ใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ สีตรงไม่ต้องตรง ตรงไม่ตรงไม่ต้องถามครับ ตัวตัวนี้ก็ถือว่า calibrate ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับ เอส อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ พี สาม ให้มาถึง เก้าสิบแปด นะครับ หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะทำไม Adobe เก้าสิบเก้า ถ้าคุณเอา Adobe เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดี พี ไอ ดี พี ไอ พี สาม เนี่ย คุณอาจจะเหลือ เก้าสิบห้า แต่ถ้าคุณเอา ดี พี ไอ พี สาม เก้าสิบแปด คุณอาจจะเอ่อ เอส อาร์ จี บี คุณอาจจะทะลักไปที่ หนึ่งร้อยห้า ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ความลงตัวของการจูนสี เพราะว่าผลึกสีเนี่ยมันเป็นชาร์ตเดียวกันนะครับ คุณดึงเฉดนี้ขึ้น เฉดนี้ก็จะลดนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการ calibrate จอให้ลงตัวที่สุดนะครับ